เกิดขึ้นเราก็รู้กำหนดรู้สึก กำหนดรู้สึกเราก็ไม่ได้ไปยึดเป็นอุปทานต่อไปอีก ตัดภพตัดชาติอีกนะ อันนี้ข้อแรกรู้จักทุกกายและทุกใจให้รู้จักนะ เห็นว่ามันไม่เที่ยง แล้วข้อที่สอง ให้รู้เหตุแห่งทุกข์ เหตุแห่งทุกข์คืออะไร เหตุแห่งทุกข์คืออะไร เหตุแห่งทุกข์ก็คือ ความนึกคิดนั่นแหละ ความนึกคิด เวลาเรานอนหลับนี่เราไม่ทุกข์เลยเนาะเป็นบ่ ปวดก็เพราะปวดเจ็บก็เพราะเจ็บ พอตื่นขึ้นมาคิดลอยแปดจางเหตุแห่งทุกข์ก็คือความนึกคิดนั่นแหละทำไมมันถึงนึกคิดล่ะ เพราะว่ามัน ได้เห็นได้ยินได้กลิ่นได้รส ก็มีอายตนะมันเลยทุกข์ พอตาเห็นรูปพอพอใจมันก็ไปคิดคิดแล้วก็ปรุงแต่ง เกิดโลภะโทสะโมหะ นี่แหละ เราก็เลยแก้ที่เหตุ แก้ที่เหตุโดย ใช้เครื่องมือก็คือสติ ความระลึกได้เวลาทุกข์ก็ทุกข์หนอ รู้สึกหนอทุกข์หนอรู้สึกหนอทุกข์หนอเราก็ท่องไป นี่นะ เราเลยรู้จักสมุทัยคือเหตุแห่งทุกข์คือความนึกคิด หรือโลภะโทสะโมหะนั่นแหละก็คือ ตัณหาทั้งหลายทั้งปวงนั่นแหละก็คือเหตุแห่งทุกข์ มีข้อที่สองนะรู้สมุทัย รู้นิโรธ นิโรธก็คือเวลาเรานึกคิดเนี่ย ไม่ให้มันปรุงต่อยาวไป คิดหนอตัดเลยไม่ต้องปรุงต่อไปไม่ยาวต่อไป ทำให้ความคิดนั้นมันดับ ดับแล้วมันก็เกิดอีกเพราะว่ามีตามีหูมีจมูก ส่งข้อมูลไปไว้ที่ความนึกคิด ส่งความนึกคิดก็ส่งต่อไปยังจิตใจไปเก็บไว้เป็นกล่อง เป็นหน่วยความจำ เวลานอนหลับเราก็ฝันเห็น ตัวจิตแสดงนะทั้งดีทั้งไม่ดี ทีนี้เราก็มีหน้าที่ในการใช้เครื่องมือตัดอย่างเดียว จัดคิดทุกคิดนะ รู้สึกนะ ตอนนี้เรามาวัดเรารู้หลักแบบนี้เราก็ไปทำเอาเงียบๆที่บ้านที่ไหนก็ได้ นะ ในเดินอริยสัจสี่ตามลำพังนะ ใช้สติรู้สึกเดินยืนนั่งนอนดื่มกินพูดคิด ได้กี่ข้อแล้วทุกสมุทัยนิโรธ มันตัดได้ก็คือนิโรธถ้าตัดขาดเลยก็ เป็นเขาเรียกว่าชั้นสูงต่อไปเป็นวิปัสสนา เป็นพระปัจเจกก็เป็นโสดาสกิทาคานาคา ไปตามระดับเลยนะ มรรคก็คือ มรรคมีองค์แปดเราก็มาข้อเดียวไม่เอาทั้งแปดข้อ เอาเฉพาะความระลึกได้ความรู้สึกตัวนั่นแหละก็คือสตินั่นแหละ ทำไปทำไปเดี๋ยวแปดข้อมันจะครบเอง หนทางอันพ้นทุกข์ ถ้ามันพ้นทุกข์ระดับหนึ่งมันสังเกตยังไง ความคิดเหลือหน่อย เหตุใดบ้างที แสดงว่าความคิดหลายอยู่มันยังเกิดยังเกิดอยู่ เราดูอาการของมัน ความคิดเหลือน้อย พอได้เวลาถึงเนาะสวดต่อ